แน่นอน นี่คือสคริปต์ YouTube ความยาวประมาณ 1,000 คำสำหรับรถถัง Apocalypse Reaper 2026 ของประเทศไทยโดยเริ่มต้นด้วย ยินดีต้อนรับ และไม่มีหัวข้อตามสไตล์ช่อง Auto Brew ขีดขีดขีด ยินดีต้อนรับสู่ Auto Brew กับเรื่องราวสุดมันของเครื่องจักรสงครามที่กำลังเขย่าโลกใบนี้ วันนี้เราจะพาทุกคนไปพบกับรถถังสุดโหดรุ่นใหม่ล่าสุดของไทยในปี 2026 ที่ถูกขนานนามว่า Apocalypse Reaper หรือ ยมทูตวันสิ้นโลก รถถังที่ไม่ได้มาแค่เพื่อป้องกันดินแดนเท่านั้น แต่พร้อมลุยแบบไม่มีใครกล้าขวางหน้า ด้วยดีไซน์สุดล้ำอาวุธหนักระดับมฤตยูและเทคโนโลยีสุดไฮเทคที่ทำให้มันกลายเป็นหนึ่งในรถถังที่ถูกจับตามองมากที่สุดในภูมิภาคอาเซียน Apocalypse Reaper ถูกพัฒนาขึ้นโดยความร่วมมือระหว่างกรมการอุตสาหกรรมทหารไทยกับบริษัทเทคโนโลยีขั้นสูงจากต่างประเทศ จุดประสงค์หลักของรถถังรุ่นนี้คือการเพิ่มขีดความสามารถด้านป้องกันประเทศให้เหนือชั้นและสามารถตอบสนองต่อภัยคุกคามรูปแบบใหม่ได้อย่างมีประสิทธิภาพ ทั้งในรูปแบบสงครามสมาร์ท สงครามไซเบอร์ และการโจมตีแบบไร้คนขับ จุดเด่นแรกของ Apocalypse Reaper คือดีไซน์ภายนอกที่ดูดุดันราวกับปีศาจเหล็ก ตัวถังภายนอกออกแบบด้วยแนวคิด Steel Armor หรือเกราะล่องหนที่สามารถหลบเลี่ยงการตรวจจับจากเรดาร์ศัตรู ทำให้มันสามารถเข้าใกล้เป้าหมายได้โดยไม่ถูกสังเกตเห็น โครงสร้างใช้วัสดุคอมโพสิตน้ำหนักเบาแต่แข็งแรงระดับสูง ช่วยลดน้ำหนักรวมของรถถังลงอย่างมาก ขณะเดียวกันก็ยังสามารถต้านทานกระสุนเจาะเกราะและระเบิดแรงสูงได้อย่างสบาย ใต้ฝาครอบที่ดูเหมือนยานอวกาศคันนี้คือขุมพลังเทอร์โบดีเซลเจเนเรชันใหม่ กำลัง 1,800 แรงม้าที่ทำให้ Apocalypse Reaper พุ่งทะยานไปข้างหน้าด้วยความเร็วสูงสุดถึง 85 กิโลเมตรต่อชั่วโมงบนถนนและสามารถวิ่งได้ต่อเนื่องกว่า 600 กิโลเมตรโดยไม่ต้องเติมเชื้อเพลิง ความสามารถในการวิ่งบนภูมิประเทศทุกรูปแบบ ไม่ว่าจะเป็นภูเขาลุยน้ำโคลนหรือทะเลทรายทำให้มันกลายเป็นยานเกราะแนวรุกที่มีความยืดหยุ่นสูงอย่างแท้จริง ในเรื่องของอาวุธ Apocalypse Reaper จัดเต็มไม่มีกักปืนหลักคือปืนใหญ่ลำกล้องเรียบขนาด 140 มิลลิเมตรแบบโหลดอัตโนมัติที่สามารถยิงกระสุนหลากหลายประเภท ทั้งเจาะเกราะยิงระเบิดแรงสูงและกระสุนสมาร์ทที่ล็อกเป้าได้อัตโนมัติ ระบบควบคุมการยิงถูกขับเคลื่อนด้วย AI ประสิทธิภาพสูงที่สามารถตรวจจับเป้าหมายหลายตำแหน่งพร้อมกัน วิเคราะห์ระดับภัยคุกคามและเลือกยิงเป้าหมายอัตโนมัติโดยไม่ต้องพึ่งพามนุษย์ นอกจากนั้น Apocalypse Reaper ยังมีป้อมปืนกลควบคุมระยะไกลขนาด 30 มิลลิเมตรสำหรับกำจัดเป้าหมายเบา เช่นโดรนหรือทหารราบรวมถึงระบบปล่อยมิสไซล์นำวิถีต่อต้านรถถังระยะกลาง ที่สามารถจัดการศัตรูจากระยะไกลได้แม่นยำระดับเซนติเมตร ยิ่งกว่านั้นมันยังสามารถยิงขีปนาวุธพิสัยไกลที่ติดหัวรบพิเศษ เช่น EMP เพื่อหยุดระบบอิเล็กทรอนิกส์ของข้าศึก หรือระเบิดเพลิงเพื่อล้างบางแนวหน้า จุดเด่นอีกอย่างที่ทำให้ Apocalypse Reaper เหนือกว่ารถถังทั่วไปคือระบบป้องกันขั้นเทพ ทั้ง Active Protection System ที่สามารถตรวจจับและทำลายขีปนาวุธหรือจรวดต่อต้านรถถังก่อนที่จะเข้าถึงตัวรถ และระบบ Smoke Dispenser อัจฉริยะที่สามารถพ่นควันหลอกล่อเรดาร์และเซ็นเซอร์อินฟราเรดได้ในทันทีเมื่อถูกล็อกเป้า ภายในห้องโดยสารก็เต็มไปด้วยความล้ำยุค ไม่ว่าจะเป็นจอแสดงผลแบบ 360 องศาภาพเสมือนจากกล้องรอบคันพร้อมระบบมองกลางคืนและตรวจจับความร้อน ที่ทำให้ผู้บังคับบัญชาสามารถวางแผนและตัดสินใจได้แบบเรียลไทม์โดยไม่ต้องเปิดฝา หรือเสี่ยงต่อการโดนซุ่มโจมตีนอกจากนี้ยังมีระบบควบคุมด้วยเสียง และจอยสติ๊กอัจฉริยะสำหรับคนขับที่ช่วยให้บังคับรถได้ง่าย แม้ในสภาพแวดล้อมสุดหฤโหด ทีมงานวิศวกรยังได้ใส่ระบบความปลอดภัยเต็มพิกัด เช่นระบบดับเพลิงอัตโนมัติภายในตัวรถ เซ็นเซอร์ตรวจจับแรงสั่นสะเทือนจากกับระเบิด และเบาะกันแรงกระแทกสำหรับลูกเรือ ซึ่งมีจำนวนเพียง 3 คนเท่านั้นประกอบด้วยผู้บังคับการพลปืนและพลขับทั้งหมดสามารถทำงานร่วมกันผ่านเครือข่ายไร้สายภายในรถแบบ Full Digital Apocalypse Reaper ยังสามารถปฏิบัติการร่วมกับโดรนลาดตระเวนที่เชื่อมต่อกับระบบ AI ของรถถังโดยตรงทำให้สามารถเห็นภาพสนามรบจากมุมสูง วิเคราะห์เส้นทางล่วงหน้า และแม้กระทั่งสั่งการให้โดรนโจมตีเป้าหมายโดยที่รถถังไม่ต้องเข้าใกล้ ช่วยลดความเสี่ยงและเพิ่มประสิทธิภาพในการรบแบบเครือข่าย ในแง่ของบทบาทเชิงกลยุทธ์ Apocalypse Reaper ถูกวางตำแหน่งเป็นรถถังจู่โจมระดับสูง ที่จะใช้เสริมทัพแนวหน้าของกองทัพไทยในภารกิจสำคัญ เช่นป้องกันชายแดนพื้นที่อ่อนไหวปราบปรามก่อการร้ายหรือภารกิจปฏิบัติการพิเศษในต่างประเทศ โดยเฉพาะในยุคที่ภัยคุกคามเปลี่ยนแปลงตลอดเวลา และสงครามไม่จำกัดอยู่แค่พื้นที่ แม้จะยังไม่มีการเปิดเผยตัวเลขการจัดซื้ออย่างเป็นทางการ แต่มีข่าวลือว่ากองทัพไทยเตรียมเปิดสายการผลิตภายในประเทศ เพื่อเร่งการประจำการในปี 2027 และลดการพึ่งพาต่างชาติ โดยมีแผนผลิตรุ่นส่งออกในอนาคตสำหรับพันธมิตรอาเซียน ซึ่งถือเป็นอีกหนึ่งก้าวใหญ่ของอุตสาหกรรม